อ่ะเอาไฟเรามาเอง
เออ
เล็ก เอาเลยก็
อ่ะพี่เอขาไปแล้วนะ
ค่ะ
เราจะจีบยังไงให้
จีบยัง
สวัสดี
สำเร็จดีคะ
ไงให้เขาใจอ่อนคนข้างหลังเราเนี่ย
ก็จีบทุกวันเลยก็เหมือนจีบคือพอดีพี่เออ่ะเหมือนกับอันนี้พี่เอพูดเลยนะคะพอดี ช่องเจ็ดครบรอบหกสิบปี
อ่า
ซึ่งเราก็อยู่กันมากับช่องเจ็ด ก็ประมาณครึ่งชีวิตของเราแล้วไอ้เนี้ย
มันต้องมีสัก เออมันต้องต้องโปรเจกต์ใช่ไหม
แล้วพี่เอก็รู้สึกว่ามันน่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็
อ่า
ถ้าพี่เอจะทำจริงๆอ่ะถ้าไม่ใช่พี่อ้ำเล่นพี่เอก็ไม่ได้อยากจะทำอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพี่เอก็เลยมีความพยายามต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะจากการที่พี่ทำละครรักสาบสูญที่เงินสาบสูญไปเลยสามสิบห้าล้านนะคะพี่เอก็ยังไม่ท้อเพราะว่าพี่เอรักในละคร
อ่า ค่ะ
เหมือนกับที่ใครเป็นนักร้องแล้วก็รักร้องเพลง
อืม
เหมือนใครเป็นนักแสดงแล้วทุกคนเห็นไหมตอนนี้เวลาใครที่เหมือนกับน้องๆนักแสดงบางคนที่ไม่มีงานแล้วเวลาเขาได้มาเล่นอ่ะแล้วเหมือนทุกคนปล่อยพลังเต็มที่
ค่ะ
พี่เอก็อยากเห็นบทบาทนั้นของทุกคนมันก็เลยทำให้กับที่เดี๋ยวทางช่องเจ็ดน่าจะออกมาพูดเองเรื่องนี้ว่าเป็นโปรเจกต์อะไรของเขาอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าส่งไปแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เสนอไปแล้ว
ทุกอย่างผ่านหมดทุกอย่างแล้วค่ะ
เหลือพี่อ้ำอย่างเดียว
อ้าว
เหลือช่องจะเป็นคนแถลงข่าวที่อยากให้เป็นคำพูดออกมาจากช่องนะคะ
ความหวังของแฟนๆก็คือมีกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะตอนนี้
พี่ว่า ระดับที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ
โอ้
เออ
เมื่อกี้พวกเราช่วยกันหยุดด้วย
ที่พวกน้องๆช่วยกันเมื่อกี้คือนี่แหละค่ะคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ
เหรอ
ใช่ค่ะพี่ก็เลยบอกว่าช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเพราะว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนี่มันเป็นอะไรที่ยากมากเลยค่ะที่จะแบบเหมือนกับทำคนหนึ่งที่เราขอเขาแต่งงานแล้วเขาจะยอมอะค่ะนึกออกเพราะฉะนั้นเพชรที่ต้องขอแหวนมั่นเขาอะต้องมูลค่า
เหลือเหลือแค่สวมละ
เหลือแค่หลักว่ากระดาษอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย
อ๋อ
เชื่อค่ะ
สำหรับปีนี้เป็นแฟนยกให้พี่เอเป็นโค้ชตกประจำตัวพี่อ้ำใน
เหลือแต่ยัง
ค่ะ
การที่จะตอบเรื่องอะไรรู้สึกไงบ้างครับพี่
ก็แบบว่าเหมือนเขาคงเห็นว่าอยู่กันทุกวันอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่าตอบผิดตอบถูกบ้างโดนด่าบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
เออ
เออ
แก้ตัวกันไปอย่างเงี้ย
ค่ะ
เริ่มจากข่าวจบที่เรา
ค่ะนะ
เริ่มจากเขาจบที่เรา
ใช่เรื่องเราเป็นสารต้นจบที่เราเรื่อง
แต่เราว่าเข้าใจได้ใช่ไหมพี่เอ
ก็รักกันอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบว่าพี่เอเข้าใจได้ทุกคนก็น่าจะเข้าใจเหมือนที่พี่เอเข้าใจอะค่ะ
ค่ะ
อย่างอย่างเรื่องคลิปล่าสุดโดนดุเยอะไหมคะพี่เอ
ก็บอกว่าเธอต้องจัดการในสิ่งที่เธอตั้งต้นก็เลยต้องออกมาพูดแล้วก็ตอบอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ย
ตอนคนถามพี่เอเยอะไหมว่าโทรหาวุ่นวายอะไรวุ่นวาย
เห็นบอกว่า
น่าจะเยอะ
วุ่นวาย
เยอะสิเยอะเยอะเยอะด้วยการที่พี่เอเป็นคนชอบถ่ายอะไรแล้วก็ลงเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
บางทีก็คิดน้อยไปเพราะเรายังเด็กอย่างเงี้ยค่ะเออ
โอ้
เป็นเด็กใหม่ใน
พี่เอต้อง
มัน
เรา
วงการ
บังเอิญ
เป็นดาราน้องใหม่ทุกคน
ซึ่งมันบังเอิญแมทช์กับ
ใช่แล้วพี่อ้ำก็เป็นแบบผู้จัดการก็เป็นดารารุ่นพี่อย่างเงี้ยเขาก็จะมีความคิดวิจารณญาณมากกว่าเราก็อาจจะโดนดุบ้างเป็นเรื่องปกติอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เออ
แต่ว่าผู้จัดการแล้วก็โฆษกคนนี้อย่างเอสุภชัยก็ไม่ยอมแพ้
เอสุรชัยเอสุภชัยเอสุรชัย
เอสุภชัย
เอสุภาชัย
ไม่ยอมแพ้ใช่ไหมครับ
ไม่ยอมแพ้ค่ะแบบว่าสู้สู้สู้มากเลยเดี๋ยวค่ะทุกๆเรื่องอย่างเดียวค่ะนะคะ
เออ
เลยเลยมีกฎเหล็กกันไหมคะว่าเอ้ยอันนี้ห้ามถ่ายนะนู่นนี่นั่น
อ๋อตลอดเลยแต่พี่ก็ไม่ห้ามพี่ไม่ได้อย่างนี้พี่พี่เบอร์ใส่อย่างเนี้ยค่ะเพราะพี่รู้ว่าทุกคนอยากเห็นเนี่ยเนี่ยบาง moment น่ารักน่ารักอย่างเงี้ยค่ะ
moment น่ารักน่ารัก
อ่ะพี่เอง
แต่อย่างเราคิดว่าเนี่ยกลัวไหมเขาบอกพอมันออกมาแล้วคนก็ไปโยงพี่อ้ำว่าแบบเออไปคืนดีอะไรแบบเนี้ยค่ะตอนเป็นข่าว
อ๋อพี่เอก็เลยต้องแถลงข่าวโดยการโพสต์ออกมาว่าไม่ใช่นะไอ้เนี้ยอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าเหมือนกับตามข่าวที่เกิดขึ้นอย่างเนี้ยค่ะนะคะ
กันนะ
พี่ครับขออนุญาตถามอีกหนึ่งเรื่องครับ
ค่ะ
มันมีข่าวของเรื่องพระเอก
ค่ะ
ที่เหมือนประมาณว่าภรรยาคลอดแล้วก็
อ๋อ
บอกว่าไม่ใช่ลูกของตัวเองแล้วหลายคนโยงไปว่าเป็นเด็กในสังกัดของพี่เอ
เอเอออกมาไม่ใช่
อ๋ออันนี้พี่ยังไม่ทราบเรื่องอันนี้พี่พี่ยังไม่ทราบเลยจริงๆน่าจะไม่ใช่นะคะพี่ว่าถ้าเดี๋ยวพี่ลองถามดูนะคะ
ครับ อ่ะพี่เอรู้ใช่ไหมครับว่าในเด็กในสังกัดพี่เอคือใคร
น่าจะน่าจะเออน่าจะใครดีครับพี่ไม่ทราบว่าเด็กพระเอกเยอะ
แล้วขอจะขออนุญาตเอ่ยชื่อเป็นพี่เอ
อ๋อ
ชานรงค์
ไม่พี่ว่าไม่น่าใช่เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้เดี๋ยวต้องถามพี่เอสพี่ว่าไม่ใช่นะคะในความรู้สึกว่าพี่เอสเพิ่งไปหวัดดีปีใหม่
อ่า
พี่เอมาวันนั้นก็เจอกับป้าจ่างอย่างเนี้ยค่ะก็ป้าจ่างก็สัมภาษณ์เห็นไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ค่ะ เจอกับพระเจ้า
เฮ้ยแสดงว่าพี่เอก็ตาม
อย่างเนี้ย
โอ้พี่เอตามคลิปมาจากเหรอคะ
ข่าวเหมือนกันนะ ตามข่าว
ใช่ใช่ป้าจ่างก็อยู่
เขาตัดตั้งต้นเหรอคะ
ป้าจ่าง ใช่ป้าจ่างสัตว์ตั้งต้นทุกเรื่องอย่างเนี้ยป้าจ่างก็นั่งก็ดีใจมากได้เจอพี่เอสเดี๋ยวเออเดี๋ยวปกติพี่เอสไปหวัดดีปีใหม่แต่ป้าจ่าง
เออ เออ
อืม
เอาพี่เอสเข้ามาในฉากแล้วก็เป็นแขกรับเชิญป้าจ่างเรียบร้อยเลย
ค่ะ อ๋อ
แต่มั่นใจว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องนั้นจริงเขาก็ต้องมาคุยคำปรึกษาอยู่แล้วใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะนะคะ
ตอนนี้ก็ไม่ไม่ได้มีมาปรึกษาไม่ได้มาพูดอะไร
ไม่เลยค่ะไม่เลยใช่ค่ะนี่กำลังจะชวนพี่เอไปงานเอแฟร์
สบายใจได้ใช่ไหมครับพี่
อ่า
ต่อไปอยู่ เห็นแกว่าแกจะมีข่าวแกพูดแต่แกว่าแกจะออกซิงเกิลร้องเพลงอย่างเงี้ยค่ะอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ก็รอก็รอฟังจากปากเราเนาะ
ก็เราฟังดู
ได้ครับ
ใช่ค่ะนะคะ
โอเค
พี่ว่าไม่ใช่สำหรับพี่นะคะที่พี่ทราบตอนนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่เอค่ะ
พี่เอ
พี่เอถ่ายรูปก่อน
ดาราสาวอินเตอร์
ได้เลย